กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องแมวเล่นเกม2วันนี้เราจะมาเล่นเกม Stick War Legacy นะครับ ที่ติดค้างไว้จาก EP ที่แล้วอาณาจักร No Man แต่ว่ามี skin ใหม่ ถ้าเกิดไม่ค่อยมีรีวิวในนั้นเลย เล่นเลย ไม่กลัวอยู่แล้ว No Man No Man แพ้นักธนูนะ นักธนูเป็น skin อะไรดีวะ skin นี้แหละ เดี๋ยว เล่นตามสูตร No Man โอ้โห คือ summon แต่พวกนี้ เดี๋ยวดาบไปฆ่าให้หมด เดี๋ยวก็ตายพวกนั้นอะไม่รอด โอ้โห กลับป้อมอย่างด่วนเลย กลับป้อมเลยครับ กลับป้อมเลย ให้มันยิงจะเร็วเลยขนาดนั้น มีเงินเยอะขนาดนั้นเลย เดี๋ยวนักดาบมันทำอะไรไม่ได้ โดนทุบทีเดียวก็จะเล่นหมด ยิงให้มันตายดิ เฮ้ยยิงเร็วๆหน่อย ต้องอัพแล้วเจอนม ต้องอัพแล้ว โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย จัง ดีเฟนเลย เอามาทำไม ไปยิงหัวให้มึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตีฟรี ถ้ามันหยุดอยู่กับที่เราจะตีฟรีสัก ไม่น่าตีฟรีสปอร์แล้วนะ น่าจะมาแหละ มาแน่ๆด้วย ไปดูดเลือดมันดิ สู้เยี่ยงชีพเว้ย ไป เข้าก็ได้วะ สู้ไม่ได้อยู่แล้ว เข้าเลย สร้างนักธนูมาเยอะๆ สู้ได้แน่นอน โอ้โหจะมาติดก็อาฆาตเคียอะไรเนี่ย ข้ามดิ กดผิดจะไปอาแท็กอะไร สู้เขาไม่ได้ด้วยซ้ำ เดี๋ยว กวนประสาท แหลมยิงป้อมได้ไหม อันดับแรกป้อมไม่ต้องยิง ยิงคนเก็บแร่ เดี๋ยวเราจะแอบแหลมยิงคนเก็บแร่เขานะครับ ให้ตายไปก่อน เป็นอุปสรรคมากคนเก็บแร่เนี่ย เอาให้ตาย เขาจะมา มาไหมมาไหมมา ไม่มาครับงั้นยิงฟรี เล็งหัวแล้วยิงฟรี ยิงสปอร์ต ยิงหัวแม่ง ยิงหัวแรงกว่า สเปียร์ตันไม่ต้องเสกมัน ถ้าจะเสกสเปียร์ตันเก็บตังค์ไว้เสกพ่อมดเถอะ เดี๋ยว ลืมไปเราสโลยักษ์ไม่ได้นี่หว่า แล้วจะอัพนักเวทมาทำไมเนี่ยนักเวทสกินสโลเนี่ยตายซะ ตายโง่ ไม่ได้ตอบโต้เราด้วยซ้ำ เพราะเราใช้เหลี่ยม มันสโลได้แต่ตัวเล็กๆอะมันสโลบอสมันสโลไอ้เนี่ยไม่ได้ ตายซะอ่อนแอ ก็แพ้ไป ขอเหลี่ยมเหลี่ยมแหลมนิดนึงมันยิงไม่โดน ที่ยักษ์มาเราน่าจะแหลมได้แหลมได้อยู่แหละ แหลมได้ครับแหลมได้ ทำไมมันโดนยักษ์วะ ยักษ์มันขวางทางเอามันไปก่อนเลย ยิงคือแบบ แทบไม่เข้า ไม่เข้าอะไรล่ะ พยายามเล็งยิงหัวนะคะมันจะแรงมาก ยิงหัว61ยิงตัว32ยิงหัวดีกว่า ตายปะ โอ้โห มันจะยากอะไรกับไอ้ ยิงพวกกระจอกนี่มันยากตรง วะ ยิงไม่ ทำไมมันเข้าลูกปั้น อย่าเพิ่งตีลูกปั้นเดี๋ยวกำลังเสริมออกแป๊บนึง เดี๋ยวรอพลธนูพร้อมก่อนเดี๋ยวค่อยตีใจเย็น มาพลธนูเราค่อนข้างที่จะพร้อมแล้ว กำลังเสริมฝั่งนั้นอยากกี่ตัววะ ช่างมันเถอะจำไม่ได้ ตายไปซะ ตายไปซะ ยิงไม่โดนบ้าป่ะเนี่ย บ้าเปล่ายิงไม่โดนเนี่ย โอ้โห ยิงไม่โดน อะไรวะเนี่ย วันนี้วันอะไรเนี่ยทำไมยิงไม่โดนเลย ตัวหนึ่ง เหลือนะขุดแร่แค่2คนนะครับ โอ้โห มันมีเยอะจังวะ อะไรวะเนี่ย ยิงไม่ลดลงเลยอ่ะ นี่หรือยิงไม่เร็วพอ เร็วสุดเท่าที่ทำได้แล้วนะ ยังไม่ได้อีกอะ วิ่งหลังยิงมันต้องแรง โอ้โห อะไรวะนั่นอะ ทำไมมันมาบังตัวนี้ มันต้องบ่อนทำลายนะแร่เขานะ โอ้ยพูดก่อนเลยมันยังไม่โดนดอก มันยังแทบไม่โดนเลย โอ้โห โอ้พี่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 ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ยิงโดนก็ลองดู พิวนะเว้ย เห็นอย่างเงี้ย พิวอยู่นะ พิวนะเนี่ย เห็นในอย่างเงี้ย พิวอยู่นะ พิวนะ ไม่ใช่กลางนะ ยิงได้ง่ายๆนะ โอ้โห เกือบ ชาร์จพลังก่อน โดนจนได้ อย่าเพิ่งหนีก่อน ไป ยิงต่อ แหลมต่อครับ แหลมต่อ แหลมต่อ แหลมต่อเลย ยิงไม่โดนวะ จบครับผม เขาไม่มีนักขุดแร่แล้ว เดี๋ยวนักเวทอีกสักคนหนึ่ง รอนักเวทอีกสักคนหนึ่ง ธนูโหด จะไม่ถอยนะ แล้วก็ถ้าเขาเรียกกำลังเสริมมาเราจะพยายามไม่ถอยนะครับ เสียเวลา ยิงบนหลัง ด้วยส่วนตัวนะครับ ไม่ค่อยแนะนำให้เอาดาบไปฆ่านะ เพราะบางทีมันอาจจะเสกโนแมนออกมาฆ่าเรา แนะนำเป็นนักธนูนะ เพราะว่าโนแมนมันจะบุกเราแป๊บเดียวแล้วมันก็จะไม่บุก แต่ว่าถ้าเราแพ้ครั้งนี้ ถ้าเราถอยอ่ะ มันจะบุกมา ปะ เออใช่แหละ นักดาบมาอีกนิดนึง เดี๋ยวแพ้ นักดาบเป็นกำลังเสริมแล้วกัน เดี๋ยวเราขอควบคุมพ่อมดตัวหนึ่ง พ่อมดสโลว์แต่ เอามาในด่านนี้มีประโยชน์อะไรก่อน สโลว์ไม่ได้ ใส่ลูกน้องแป๊บ ไปดิ รออะไรล่ะ เรามีกำลังเสริมตั้ง โอ้โห เรามีของแบบโหมหาศาลมาก เราบุกไปก่อนเลยครับผม <laughs> รูพุนเต็มเลย แล้วทหารชีวิตผมก็ยังพักโอ้โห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  เราก็หาฝน ธนูกลายเป็นฝนไปแล้ว ตอนนี้ธนูกลายเป็นฝนไปแล้ว เดี๋ยว สตันไม่ได้ เพราะว่ามันตัวใหญ่ เรียบร้อย GG ครับ ง่ายไป ไม่ต้องหรอกเรียบร้อย ปลดล็อกครับ No Man โอเค อัพอะไรดี ตัวหลัก2ตัวตันแล้วนะ เอาตัวนี้เลยแล้วกัน ต่อไปจะเป็นไอซ์ฮิลนะ เอ๊ะ มีอะไรอ่ะ ซุ่มโจมตี กล้าซุ่มโจมตีอีกเหรอ ขออะไรใครซุ่มโจมตีวะ เดี๋ยวเอานักดาบไปฆ่าก่อน พวกคนป่านี่นะ ไม่มีประโยชน์หรอก ซุ่มโจมตีอะไรไร้สาระ เราคนเดียวก็ชนะได้หมดแล้วมั้ง โอเค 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 ถอย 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 ทับเลยครับ ถอยทับเลยครับ สู้ได้ไหมเนี่ย รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง โจมตีมันเลย รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง ตามนะครับ เราหิวเลือดได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เราตีเขา เขาตีเราไม่ได้แรงมาก เราตีทีห้าเราตี ไม่แรงตรงไหนวะ อ๋อ เราตี โอ้ เราตี54เขาตี21เราแรงกว่า เพราะเรามี skin จบ เราแรงกว่า เพราะเรามี skin ส่วนเขาไม่มี ตั้งป้อมปราการหน้าบ้านเลย ออกมาเหอะ เดี๋ยวจะโดนลุมตีนะ ใครออกมา แป๊บหนึ่งถอยก่อนให้เขายึดเดินมาก่อน โอ้ย คนป่าไอ้คนถือกระบองจะออกมาทำไม ไม่มีประโยชน์ ตายซะ เอามันดิ ซุ่มโจมตีบังอาจมาก มาบังอาจมาซุ่มโจมตีอาณาจักรออเดอร์ ตายซะ ดักหน้าบ้านเลย ถ้าดักได้อย่างนี้แล้วก็นอนรอไปก็ได้ นอนรอไปเถอะ ดักได้ขนาดเนี้ย อุ้ย โห ก็น้อยไป ไม่มีความสามารถพอที่จะชนะเรา ง่ายไหมครับผม โอเคให้ตันเลย เราชี้สเปตัน ไม่ได้อยากใช้อยู่แล้วอะ ขอล้างเนี่ยก่อน เพชรเหลือแค่นี้เอง ห้ามแพ้เกิน5 รอบ ยังไม่แพ้สักรอบเลย เราต้องกระทืบตรงนี้ให้ได้ก่อน ชนเผ่าไอฮิลนะ ไม่ใช่ชนเผ่าไอฮิลดิ จะเป็นนักธนูน้ำแข็งนะครับ ถ้าชนะได้ ก็ไม่ได้ยากนะ นักดาบน้ำแข็ง เจอนักดาบวิญญาณหน่อย ใครจะชนะล่ะทีนี้ นักดาบน้ำแข็ง vs นักดาบวิญญาณ โอ้โห ขี้โกงอ่ะ ฝั่งเขาตีโคตรเบาอ่ะ แรงกว่ายังไงก็ชนะ สโลแล้วไงอ่ะ สโลแล้วทำไมอ่ะ ดาบขานยังอยู่ พอตีปุ๊บเขาก็จบแล้วครับ ไป ผมกระทืบเขาเลยครับ อุ้ยอย่าเพิ่ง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  ผมตัวนี้หน่อย ผมจะไปแหลมตีไอ้พวกนัก มายากลเอ้ยนักมายากลอะไร เดี๋ยว รอสิที ฟันก็ไม่โดนนะมึง ไม่โดนไม่พอฟันกูไม่เข้าด้วย ยิงมาเหอะต้านได้อยู่ดิ ก็รู้จะเกิดอะไรขึ้น รอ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 หมอนี่ มานี่ เลื่อนหน่อย ขึ้นบนไปรับทำไมล่ะ ยิงไม่ออกอะครับ เรารวบรวมกองกำลังได้พอสมควรแล้ว เดี๋ยวฆ่าทิ้งให้หมดเลย บุกเลยที่เหลือเป็นกำลังเสริม บุกเลย เดี๋ยวให้กำลังเสริมตามมาจริงๆไม่ต้องก็เลยนะ กำลังเสริมไม่จำเป็น ว่าฝั่งเราก็มีกำลังเสริมครับ ฆ่าให้หมด อุ้ยเหมือน โดนดีดหัวไปคนนึงกล้าดีมาก โดนดีดหัวไปคนนึง จีจีครับผม บ๊ายบาย IQ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ